ความสมาธินีว่าท่านเป็นยากที่จะรู้จักความสุขความสงบที่พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาว่านัตติสันติปรังสุขความสุขเสมอได้ความสงบไม่มียากซึ่งจะเข้าใจความข้อนั้นบรรดาความสุขทั้งหลายที่พากันไปฝันในโลกอันนี้ยังไม่ทันถึงความสุขในตอนนั้น มิจิสุจเจอด้วยอามิตสสิ่งที่ตนต้องการมาปรารถนาที่เรียกว่าอามิสได้สิ่งนั่นหมายสมปรารถนาสมก็สมแล้วคนนกว่าสุขเพียบพอเพียงแค่นี้ที่โลกโลกทั้งหลายตากันมองเห็นอยู่รู้กันทั่วไปเหตุนั้นยังพาคนมีลมจะเรื่องวัตถุ จนกระทั่งเลยขอบเขตลืมคิดถึงเรื่องความทุกข์เพราะผูกพันกับวัตถุจะมาจงอธิบายถึงเรื่อง่โมหะคือความหลงหลงสิ่งที่มีอยู่ไม่ใช่หลงสิ่งที่ไม่มีสิ่งที่มันมีอยู่นั่นแหละเป็นทุกข์อยู่นั่นแหละแต่เราเข้าวแตวเป็นสุข หลงตรงนี้ทขามาหลงในเหมือนอวิชชาอวิชชาหมายสอนจห้ไม่รู้หรือไม่เข้าใจ,จเฉยว่าหลงคืออะไรในสุขคืออะไรทุกข์คืออะไรไม่รู้ไม่รู้เฉย,เยอันนี้สุขก็รู้อยู่ทุกข์ก็รู้อยู่แต่หลงเข้าใจจิตคิดว่าทุกข์เป็นสุขเพราะฉะนั้น เมื่อบาท่าทางมาอบลมจิตของเราปล่อยวางวัตถุจนกระทั่งเข้าถึงสิ่งที่ไม่มีวัตถุทุกความสงบมีเวทอยู่ในที่เดียวผู้เดียวจิตขณะที่มันเข้าถึงนีเวศสงบไม่มีอานิจจือภลที่เรียกว่าสันติ ในความสงบเยือกเย็นนั่นแหละจึงเป็นคนสุขแท้จริงผู้ปฏิบัติสุขัดเข้าถึงตรงนั้นเข้าใจใครที่บทที่ว่านัดทีสันติพลังสุขันในความสงอความสุขสมอด้วยความสงบมายเอง แต่ว่ามันจำเป็นมนุษย์ชาวโลกหรือคนเราเกิดขึ้นมาคืออาศัยวัตถุและเจ็ตัวตนที่เป็นวัตถุต้องอาศัยมันอยู่ถพ้แม้ว่าเราจะปล่อยวางเป็นบางครั้งบางคราวเข้าถึงความสงบที่ว่านั้นก็ตามเป็นครั้งเป็นคราว แต่แล้วมันก็นจะต้องถอนออกมามาปากนมเรืองมาวุ่นวายอาศัยวัตถุนี้อยู่ตลอดกาลตเห็นนั้นยังความสุขความทุกข์จะมีที่จริงสุดต่ทุกข์อยู่ลังไปแต่ด้วยเหตุที่ผู้ฝึกฝนอบลมยิดให้เข้าถึงสันติที่ว่านั้นก็จะแล้วลึก ถึงสันติคือความสงบสุขอันนั้นอยู่ตลอดเวลาเทียบักวัตถุที่เราเข้าที่เราอาศัยอยู่นั้นว่ามีความสุขคิดย์แห่งไม่เหมือน,น,นกันสิ่งที่ไม่มีวัตถุเป็นของสุขสงบเยือกเย็นว่วที่เป็นของที่มีวัตถุ ก็เป็นธรรมดาถ้าหากว่าสิ่งใดมันดีกว่าเราก็จะต้องระลึกถึงสิ่งนั้นและสัญ,ญญาที่ให้เข้าถึงสิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลานี่หละเรียกว่าความเพียรคือการพัญญาที่จะพึกฝนอบรมหรือพัฒนาจิตใจการเป็นอยู่ของเราให้เจริญก้ามหน้าไป สู่ความเจริญยิ่งๆถึงปไปในคนที่สุดคนเราเกิดขึ้นมาทุกคนเมื่อยังมีชีวิตยอยู่จังจะต้องต่อสู้ยุบอาการเวลาอย่างที่เขาพูดกันอยู่คือพัวกไเชีวิตคือการต่อสู้ก็สมจริงทุกเหตการณ์นอยางที่โบราณที่เราปากกัดกลตตอก คนจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างจะขาดมันเอาเที่ยวมันกัดซือปากกัดแล้วก็ต้องเยี่ยวใส่เพื่อเพิ่มคิดให้มันมีประสิทธิภาพเพื่อทำลายตูดไทยอัสลายเข้ามาเพื่อมันกัดคนแล้วหรือกัดอะไรต่างเลยเรียกว่าเป็นศัตรูของมามันจะต้อง ตัดเดืเชี่ยวไปก่อนแล้วก็เยี่ยวใส่เพื่อใอ้่างนั้นมันแรงขึ้นเพื่อจะทำลายศัตรูคนเรากทํานองเดียวกันนั้นเกิดขึ้นมาจะต้องต่อสู้ในสิ่งที่เป็นศัตรูแก่ชีวิตของตนแก่อาชีพของตนหรือสิ่งที่มาคัดขวาง เราให้ทำลายไปจะต้องต่อสู้เมื่อต่อสู้ด้ยกำลังให้ได้ก็ต้องเล่ห์เหลี่ยมและกลมายาที่ว่าเอาชนะไม่ได้ด้วยกำลังก็ด้วยมนและโดวยวิชาโดยเล่ห์กลมายาด้วยเหตุที่การต่อสู้กันนี่แหละทุกๆุกคนและทุกตัวสัตว์ ะต้องมีการต่อสู้กันอย่างนี้สรุปรวมเจ็บรวมในโลกอันนี้คือโลกต่อสู้โลกอันนี้เป็นโลกต่อสู้กับคือโลกมีไข่นั่นเองโลกมีสตูโลกมีศัตรูโลกมีไข่นั่นเองโลกมีสตรูโลกมีไข่ก็หมายถึงเรื่องโลกทุกข์ไม่จะทำยังไงได้ล่ะแล้วเกิดขึ้นมาในโลกของของโลกต่อ ที่เราเกิดสมามีทศรูรอบด้แต่จะต้องกัดสันต่อสู้ลงไปแต่ว่าการต่อสู้นั้นถ้าหากเป็นธรรมก็นำมาซึ่งประโยชน์ให้เกิดเกิดตกถ้าไม่เป็นธรรมก็กลับทำให้อัดรางคือทำให้เราเสียผลประโยชน์ทั้งที่จะป็นได้ มันเป็นอย่างนี้อยู่เป็นไหนเท่น้ลูกเพระพ่ทได้เจ้าสอนให้เราต่อสู้ในทางที่เป็นธรรมคนอื่นเขาจะน่เป็นธรรมแล้วก็ยอมเป็นธรรมสิถือว่าจะเอาชนะโลกนี้ไม่ให้มีศัตรูแล้วจะเอาชนะศัตรูโลกนี้ทั้งหมดไม่ได้เด็ดขาดถ้าหากเราต่อสู้ในทางที่ผิดหลัก ธรรมะเราก็จะต้องนอนใพ้ตลอดเลานตายแล้วเกิดชาติไหนก็ต้องจะมาต่อสูน้นี้ยิ่งจะแพ้หนักเท่ากับถ้าหากเรารต่อสู้ด้วยหลักธรรมะแม้เราจะแพ้สมม่ิว่า,าจะเสียนชื่อวายชนไปแต่หลักธรรมะของเราแต่เราสู้ในหลักธรรมะ แล้วก็มีคนทางที่จะเอาชนะคือไม่จามคือไมอ่อาจจะให้ได้มาเกิดต่อสู้ขยิบต่อไปชนะโดยวิธีที่เราไม่ได้ต่อุก้หลักในการต่อสู้นี่แหละอย่างวิชาของแพทยของหมอเขาพูดถึงเรื่ององต่อสู้ตั้งเต็บุดคุณหรอไม่ใช่มสาสู้ือเมื่อป่งยที่ขาอธิบายตามหลักคนเรา ที่เรียกว่าเชื่อตะเอรอมาตะเพออะไรเขาเรียกกันะที่มันออกจากไอ้เรือนของมันจากที่อยู่ของมันต่อสู้ผสมกันจะต้องต่อสู้กันอย่างขนากมีมากจนเป็นในร้านทันหมื่นแสนแต่ว่าพวกที่สู้ไม่ไหวจะต้องตายไป ที่ยังเหลือที่สู้ได้เอาใจชนะเขาจะมาเกิดเป็นสัตก็จะเกิดเป็นคนอีิบายกรรมวิชาของเป็นอย่างนั้นนั่นยังแสดงว่าต่อสู้ตั้งแต่เริ่มฝึกแม้จ่นในคันอยู่ในคันก็มันดาต่อสู้แต่การต่างๆโดยลมกระทบกระเทือนเย็นร้อนอ่อนแข็งในเมื่อดิดามันดาในเมื่อมันดา กระทบกระเทือนโดยการเย็นร้อนอ่อนแข็งหรือเจ็บไข้ได้ปวดในสบายก็จะตั้งกระทบกระเทือนึนบุตรที่อยู่ในครรภต่อสู้ังกระทั่งช็อตออกมาเป็นตัวตนงสู้มาโดยน้ำตักถูกเย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบกระเทือนเจ็บไข้ได้ปวดจนกระทั่งมีอายุ โต,โตขึ้นมาทำมาหาเรียนชีพหรือมีการศึกษาต่อสู้กับส่วนมที่เกียจิิเานต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆทำมาหาเรียย้ยงชีพจะต้องแย่งชิงแข่งขันชิงดีชิงเดดชิงขน,น,นะครับนเรา่นี้ล้วนจะเ,เรื่องต่อสู้ทั้งนั้นแล้วจะหลีกเ,เลี่ยงไม่ได้หรือ เพราะเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ค่ะถ้าหากผู้ใดมาเห็นโทษภัยของกานเกิดและ้จะต้องตั้งตัวอยู่ใงคุณธรรมต่อสู้ในหลักที่มีคำมักเป็นเครื่องหยุอย่างพูิทจัรลึกสาวกทั้งหลายพระพุทธองค์ทรงต่อสู้โลกภายนอกมันไม่มีทางชนะ ต่อสู้กิเลชของตนเองอย่างที่ท่านแสดงในเรื่องเรื่องตครงทำทุกประลตีอยางให้ได้เหยียดงามด้วยถูกเลื่กงการในทางควงกดคนสู้กิเลสของตนเองไม่สู้คนอื่นเวลาเด็กเขาไปเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือแล้วเขาไปเที่ยวหาอยู่หากินไปเห็น ทรงทรงทางทรงเปลี่ยนนั่งรับตาก้อหนหาเขา้าจิตเข้าไปโคหัวเขาเอาไอ้ปีกไก่เอาอะไรไปแยงจมูกเองไม่ต้องไปเถิท่านใช้ความอดทนตอบสู้สจจตัวนี้จนกระทั่งได้บรรลุสัจมาสัมพูธิญาพระยังมีการต่อสู้กับพวกเดวทีนิคด พวกเป็นปรัตตแม้จะลุกจิตก็โผงเองก็เป็นปรัตตคือปเิวัตพระองค์ต่อสู้ด้วยอธิวาะสะขันติต่อสู้ด้วยความระง,งับกิเลสของตนเองแบบของพระองค์ต่อสู้เราจะต่อสู้แบบนั้นไม่ได้แต่เราระงับจิตใจของเราแล้วมีวิธีอุบา ่อสู้จะภายนอกแต่ไม่ใช่จะหลับตาต่อสู้อย่างสุดท้ดายถึงแม้คนสมัยนี้จะเหยียดหยามรู้ถูกพูดที่จะโต้ตอบแต่เราก็สู้ภายในของเราโดยพักสงบอดลมแตกขอเราให้ดีถ้าใจของเรายังไม่ทสมัสงบปราบใด้เราจะไม่เห็นภายในเรื่องทาง,ง,งนี้ จิตใจเราจะฝึกือฒิสมโนกฝึกจะมีการพยาบาทออาฆาตจองร่างต้องหันนั่นแหละได้ชื่ว่าจะทันตัวเราแพ้ต่อไปเกิดขึ้นมาชาติไหนชาติไหนก็จะมาวุดิวายจะมาต่อสู้มิรักส่ถ้าหารู้จักต่อสู้ใายไหนก็กันหุบกระ้างเห็นโทษเห็นภัยก็แล้วตั้งใจระนับีิเลส จะแพ้เลยอาการของขายนอกถึงโรกก็ม่หยุซึ่งเขาถือว่าโง่เง่าเอาชนะก็ไม่ได้แต่เราชนะใจเราเราชนะใจแพ้ขายนอกแต่ชนี้ชนะหายในอย่างเราไปแย่คนอื่นัตเราไปชนะคนอื่นด้วยการชกต่อยด้วยการตีหรืออะไรก็ตามเลยหรือเป็นถ่อยเป็นวางก์ต่าง แต่เมื่อเราชกลราต่อยกันด้วยการทะเลาะวิวาเอาชนะคนอื่นเขาเจ็บไปข้างหนึ่งก็ได้เราเรียกว,ว,ว่าชนะเพระวาา่าใเจ้าท่านสอนว่าไม่แค่เป็นเรื่องชนะคือเรื่องแพ้แพ้แพ่ด้วยเหตุที่โทสะมานะของเรารุนแรงจนทำลายคนอื่น ให้เกิดโทษแก่ตนกาวา่าถ้าดีขึ้นทังโลงทั้งสะพราก็ต้องปลับและทำโทษคนที่ทำเพื่อขอบเกตได้ยินไหวนั่นงการแพ้แพ้โดวยวิธีอย่างนี้ทางพุทธศาสนาอาว่าจะพูดทั่ว,วไปคนไหนที่คมเห็นคนอื่นที่อิจฉาเรียดชื่อสยาคนอื่นทำลายคนอื่น โลกั้งหลายเขาจะกปรนนามคนนั้นเป็นคนผิดแล้วเขาจะเห็นดูต้องสารคนที่อ่อนแอเพื่อเห็นดูแก่ตาต้งสารมีเป็นการแพ้ทำคำสองเดียวชนะคนแหล่เป็นของสดๆยิ่งกวิศนาคนอื่นชนะศึกสงครามตั้งเป็นร้อยๆพันๆแล้วเป็นหมื่นเป็นแสน สู i, bum, ้ชนะตนคนเดียวไม่ได้หลักธรรมเป็นของลึกซ mm <flavors> ึ้งทุกคนทาชนะตนแต่ละคนละคนะมันจะมีสึกมาจากไหนสงพามมาเกิดมาจากไหนไม่มีหรอกนน่นถ้าพูดถึงว่วงคราะมัดเลยที่ว่าชนะตนคนเดียวทั้มเป็นของเกิตยิ่งกว่าชนะสงครามจึงเป็นของธรรม สงครามทั้งเป็นของชัดเราชนะโดยอาวุธชนะแล้วอาจจะแพ้ในวันหนึ่งข้างหน้าชนะตนคนเดียวมีวันจะแพ้ทั้ทงชาติ้ได้ชนาะโลกนี้ละลา้าทุกคนพากันชนะตนแต่ละคนละคนแล้วของชาตตอนนั้นก็จะมีอาวุธนั้นไม่ต้องรบกันตอบตัวกันดีอนนตอและไม่มีเรียนในไทยอยีก้วย กิเลสที่เรามีอยู่ภายในใจของตนเรียกว่าเป็นไถ่หรือเป็นตัตรูเป็นข้าศึกและหมู่มัดเป็นจำในตัวเราจะตอบการนีร้ล่ละแค่ที่จริงตัวของเราคือมีข้าศึกอยอะรากแต่เราไปเข้าใจว่าข้าศึกอยู่ภายนอกข้าศึกที่มีอยู่ในตัวงเราไม่เข้า เห็นไหมคนโดยส่วนมากจึงไปจนจากคนอื่นไม่ไปนจนตนคนไหนไม่ไมปนจนตัวของเราในหลักธรรมขั้นสองไปโดยเจ้าชิดข้นแห่เราชนะตนเองแม้กิเลสที่จะวุ่นวายเกิดขึ้นภายในใจความกระจัดกระจายดิน้นรนกระเสือกะกระสนโรคกราต่างๆล้วนแล้วจะเป็นภัยของค,งความสงบคั้มทรงสายล้วนแล้วแตเป็นภัยของความสงบนั่นคือกิเลสนั่นคือ ตรูของความสงบเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะให้เห็นโทษและเห็นไพรทั้งเรื่องเหล่าทั้งหลายนี้จึงจะปฏิบัติพุทธะภาวนาทาสมาธิได้ถ้าไม่เห็นโทษเห็นใพรทั้งเรื่องเหล่านี้แล้วทำสมาธิภาวนาไม่เป็นเด็ดขาดเสียงเป็นตัวกระจัเที่เป็นไัย ของความสงบท่านว่าเสียงเป็นภัยและเป็นอุจสารของประมฌทาน,ทน,นคือยิตกวิจารยีติีสุขเหตุสัจยิบตกคือยกอารมณ์มาแนหนึ่งขึ้นมาพิจารณากำหนดยิบจานคิดคนคั้วจะในเรื่องอารมณ์นั้นจนกระทั่ง เห็นชาติแล้วเกิดปีตีแล้วก็เกิดความสุขแล้วก็รวมสงบลงไปเป็นเอกาพเสียงแข่งถ้าอย่างนี้เสียงปรากฏอยู่ยังไม่ทันเข้าถึงเกอกภพกาได้เรีย์นั้นเสียงนั่นแหละเราจะยกเอาเสียงนั้นมาเป็นอารมณ์ค้นคว้าที่ตก ย่อมเปงของเยวิตกิจญาคือคนคว้าทั้งเรื่องเสียงเมื่อเกิดมาจากอะไรใครเป็นคนไปรู้จักเสียงคนไปรับเสียงมีวิจญาเสียงว่าจะจัดว่าเสียงข้าหากว่าเราไม่เคยยึดหรืกเราไม่เคดส่งแกหามันจะมีอย่างนั้นเสียงไม่ใช่เสียงคนก็เสียงสัตว์ไม่ใช่เสียงใครก็เสียงฟ้าเสียงลม เสียง,งเงาเสียงซล้่อะไรไม่ต้องมีอย่างนั้นถ้าเราไม่ไปคิดนั่นก็มีอยู่ตามสภาพของมันแล้วถ้าค้นคว้าหาตัวที่ไปยึดจัตใจถ้าจะนัดใจไปยึดใจก็อย่ายึดจิเมม่อใจไม่ไยึดมันก็อยู่ตามสภาพของมันเทียงมันก็หายไปความชัดเจนจะเห็นชัดอย่างนั้นมันมีความจริงใจ คือว่ามันเห็นชัดกต่จริงใดถ้าเห็นชัดตามเจริงปีติคือความอีกใจเกิดแล้วก็เกิดความสุขใจวางหายวมดเสียงเลยในปากฏนี่เรื่องต่อสู้เหมือนกันการาทำคนเพียรภาวนาก็คือการต่อสู้อยู่ดีนั่นนั้นหลีกเลี่ยงไม่พ้น เป็นคนขึ้นมาเป็นมีมันเป็นมนุษย์เป็นคนขึ้นมาแล้วยิ่งสังคมในโลกอันนี้สมัยนี้ยิ่งไม่่มันยิ่งแย่ไงสังคมอะไรตัอแรงตัวให้กัดไ,ไม่ใช่สังคมธรรมดาสังคมมันนี้มันจะเลวร้ายลงไปยิ่งกว่าจั์วกว่าเปรตกกว่าผีไม่ใช่สัก,กเราหวังพ้นเสียจาก ทวงชั่วเราจะจิตลิบเราจะต้องคิดเจรนาสังคมแบบนี้ให้เห็นโทษและขณะที่เราพิดารนาเห็นโทษเราจะปล่อยวางเหมือนกับเราเห็นโทษเสียงเป็นอันตรายของกฎม,ม,ม้บแล้วปล่อยวางสังคมงนะในขณะที่เรานั่งทำวาวงเพียรภาวนาให้เห็นโทษถ้าไม่เห็นโทษแล้วจะไปยึด ในไปผ้าวิจารณ์สังคมนานดีแหละในสังคมนั้นแล้วจิตจะไปพวงเกี่ยวข้องความด้วยสงบเนี่ยเห็นนั้นจะต้องพิจารณาหเห็นว่าคิดใจมันไปเกี่ยวข้องไม่ใจไม่เกี่ยวข้องใจไม่เกี่ยวข้องมันก็ไม่มีเรื่องอะไรเมื่อเห็นชัดแล้วร่อดวางซะหมด เยเรื่องนั้นทำไมมาเกียวบ้อกับใจ,จของเราจักพอจะตัวใจคือยังมีอาการออกไปเกยวข้อจากแค่ตัวเดิเดมคือตัวใจองคิดมีเรื่องการต่อสู้เมื่อเราตั้งมั่นอยู่ในที่เดียวแล้วแล้วมีเรื่องเท่ายนั่นเนี่ยแต่ถึงขนาดนั้นก็ตามเถิดมันก็ยังจะต้องแงบออกไปหาเรื่องเก่าอีกเหมือนกันเพราะอะไร พราะสัมผัสอายตนะยังมีอยู่คือกายมีอายตนะหกมีอยู่สัมผัสมันจะต้องมากระเทือนอยู่ตลอดเลยนะของเก่ามันไปได้ไปไม่เกี่ยวพันได้ง่ายเพราะกระทบมันจะสวิงในการสายเดยอาจจต้องต่อสู้กันอีกอนะจนกนจรกะทั่งใจมีกำลังแก่กล้า เป็นที่จนถ้าท่านเห็นโทษแล้วจิตมันสงบเป็นที่เี็นขอเรื่องนั้นจ,จงนึงจะหายหมดเมื่อเราทาได้อย่างนี้ลักของเราวิธีการของเราเกีย้วเแหลงเชี่ยวชาญนสนานเหตุการณ์ทางภายนอกภายในมาก็ะทบเราก็จะต้อง วิ่งเขาไปหาหลักนั้นเรียกว่าเราได้ที่พึง่งมันก็เสกหาที่พึ่งอะไรสนุนเหมือนีม่ไละทางคนจากทุกมีทางเดียวเทา่านี้อื่นไกลเรื่องในใจใจของมุดที่ต้องพยายามทำแล้วแสวงหาเพื่อคนจากทุกไม่ไม่ใช่ทางแล้วพุทธเจ้าถ้าหาคนจาก,กทุกด้วยเอกเหล่านั้นพระองค์ไม่ได้คดวาม และไม่ได้ปฏิบตัติภาวนากรรมฐานพระสาวกสงฆ์หายใจเช่นเดียวกันาการพ้นจากทุกข์โดยการเอาชนะตนต่อสู้ด้วยวิธีดังอธิบายนี้มีทางเดียวเท่านั้นพระองค์จึงสอนพวกพุทธสาวกตลอดทั้งพวกเราให้ดำเนินตามอย่างนี้เอาฮัดตอสู้ลองดูเป็นนิจอไปต้งจิตต้องลดงที่ใจมาอารมณ์นั่นาฟังที่อธิบายนั่งฟังแล้ว ขึ้นอานาปารสตินิมราณาสติม,ม,าน,าตมานาสตินี่เป็นที่ตั้งของกรรมฐานอย่างดีที่สุดอะไรทั้งนั้นถ้าม,ามาันลงนมราณาสติแล้วมันก็หมดเรื่องคือความตายมันจะมีอะไรเหลือในโลกของเรามันตายได้หมดเรื่องมหมดเรา มันคิดนึกอะไรอาวันถึงนั้นแต่นี้มันก็ไม่ได้อะไรอาวันมันก็ไม่ไม่จ่เสร็จั้งเราเราเราจะต้องล่าทิ้งไปเป็นธรรมดาึิ้งามรณนาจะสือเป็นองสําคัญธลงถึงที่สุดถ้าจิตวางอย่างนั้นแล้วอย่างของภายนอกมันอมะาจะสือมันวางมด มันเหลือแต่จิตเพียงเดียวนั่นก็เป็นสมาธิขนาดทีมันไม่หวางมันจะละใจมันจะยึดจะถืออะไรมันไม่เป็นของเราทั้งหมดเราเห็นดีดีอยู่เห็นแค่ชักอย่างเดียวมีเงินมีท,งทองเข้าของสมบัติวระธรรมถึงว่ามีลูกหลานในในบ้านในเรือนเต็ะบ้านในเรือนก็ต่าง,งัน เราจะต้องทิ้งเขาถึงเราจะทิ้งเขาไปแล้วเขาจะอะไรกับเราก็ไม่ได้เหมือนกันมันก็ต้องตายด้วยกันตายแล้วจะทิ้งเขาเหมือนกันเขาก็ทิ้งเราเหมือนกันอันนี้เป็นถึงที่สุดของกรรมฐานถ้าหากว่าไปกังวลเกี่ยวข้องอะไรก็เถอะภาวนานไม่รู้ อะไรทั้งหมดก็มมถานอะไรทั้งหมดไปเจ้า,าข้องกับาพนานะไม่เห็นหรอกพ่อนาพ่อนาจิตต้องการให้ลดละลิกทิ้งสิ่งนั้งขวงหมดอาเรามื่วงหมดถ้ามันน้อยยังไปขอยังไปถ้ามันยังเหลืออันเดียวเราเรียน,นมา,ามากมาย รึกษาตังมามากก็มากกบเสื้อให้มันหัดเกาให้มันถ้ามันลงอันเดียวนั่นเองมันลงนั้นหนึ่งอันเดียวแล้วให้รักษานันให้ไวให้ได้มันจะเห็นออกจากอันนะ้นงหลายทั้งหมดมันจะออกจากอันเดียวแล้วเนี่ยมาไปมัวมองไ้คิดนึกสนใยอันนู้นอันนี้อะไรต่างมันจะเป็นมาตฐานอันนี้จะถูกอันนี้จะ จิตอันอน,นั้นจะชอบกรณีแสงเงานี่ได้ชอบอะไรต่างให้ได้วุ่นใหญ่โตขอให้เรียนขอให้สอนธรรมฐา,านน้อยๆบางคนมาให้ถูกกับจริต้อ,นนอ,อ,นนองฉันหน่อยให้จริต้องครบหน่อยอะไรต่างๆนั่นเดียวกันหนึ่งอะไรอนี้มันจะถูกท่านทา้ามในล่าไม่ถูกตรงนั้นไในชิงไม่ถอน,นไม่ถูกตรงนั้น มันมากพอแล้วคนเราคนคิดคนนีการสนใสยมันมากมายหรือรนนว่าแตจะขนา